เออ
ยังไงเธอก็เป็นพี่เราอยู่แล้ว
ใช่เหรอ ว่าแต่
ใช่ใช่
ชื่อจริงๆอ่ะเธอชื่ออะไรเหรอ
ชื่อไม่บอก
โอเคไม่บอกชื่อก็ได้แล้วอายุอ่ะ
อายุ15
อ้าวก็เท่าเราเลยนี่ ก็สวัสดีวัยรุ่นลอซานโตทุกคนนะครับผมนะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเซิร์ฟ Sinovac Of Roleplay อีกแล้วนะครับผมนะวันนี้ผมกะว่าจะ พาคุณหิมะไปนั่งรถเล่นนะครับผมนะแล้วก็ให้ของขวัญเธอนะครับนี่ครับ นี่นะครับผมนะ อันนี้ก็เป็นของ donate นะครับแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เปิดให้ซื้อฟรียังแต่ที่แน่ๆเป็นของ donate นะครับมันก็คือ Boombox นะครับเป็นกล่องเพลงนะ แต่ไม่รู้ทำไมมันถึงชื่อดีนะงงมากโอเค เดี๋ยวเราโทรหาเขาดีกว่า โทรหากัน เนี่ยมา อ๋อไม่มีเงินในโทรศัพท์ อ๋อแล้วก็นะครับเซิร์ฟนี้จะต้องไปเติมเงินโทรศัพท์นะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวไปเติมเงินโทรศัพท์ก่อน โอ้น้ำมันก็จากคลิปที่แล้วเลย เฮ้ยคลิปที่แล้วโดนจับว่ะ หมดความเป็นแบบ
อ้าวจอนกี่ดาว
หมดความเป็นเจ้าพ่อเลย <laughs> โอ้ยชนแล้วเดี๋ยวเราโทรหาคุณหิมะเลยดีกว่า เอ้าโทรมาพอดีเลย โชคชะตา ฮัลโหลฮัลโหล
ไม่ได้เจอกันตั้งนานสบายดีไหม
สบายดี ว่าแต่ ว่างไหมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ว่าจะชวนไปนั่งรถเล่นสักหน่อยอ่ะไปปะ
ไปเล่นอะไรงานดำทำไม่ได้นะ
ไม่ไปนั่งรถเล่นเฉยๆ ขับรถเล่นอ่ะ
โอ้ ขับรถเล่น
ไปเปล่า
อยู่ไหน
เดี๋ยวเราไปรับอ่ะเธออยู่ไหนอ่ะ
เจอตัวแล้วเดี๋ยวไปหา
เจอตัวแล้วด้วย เอ้ยไหนวะ ไหนว่าเจอตัวแล้ว ไหนวะ
ว่าแต่มีเงินให้ยืมไหมตั้ง100,000อาจจะซื้อบ้าน
เฮ้ย เราก็ไม่มีอ่ะเราก็มีแค่20,000เองอ่ะเพิ่งโดนจับไป
โอ้โห
เธออยู่ไหนอ่ะให้เราไปรับปะ
ไม่บอก เดี๋ยวถึงแล้ว
เฮ้ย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 ขโมยรถนะขโมยรถนะผมมีคลิปนะผมมีคลิปนะผมมีคลิปนะผมแจ้งแอดคุณโดนแบนนะผมมีคลิปนะบอกเลย ลงลงลงเลย ลงไอชิบหาย
โอ้ยโอ้ย
เปลี่ยนชุด
แป๊บนะแป๊บนะเธอ
โอ้ยเจ็บ
เราขโมยอีกทีดิแม่งเอาส่งโรงพยาบาลแน่
เฮ้ยมึงอย่าปากดีดิแก
เอ้ยอยู่ดีไม่ว่าดีจะขโมยรถไอ้เหี้ยทุเรศไอ้เหี้ยเลื้อนไอ้เลื้อนไอ้สัตว์เลื้อนไอ้เหี้ย
กระจอก
ทำตัวเลื้อนไอ้เหี้ย
จอกไอ้แก่ แก่กระจอกแก่
ไอ้ไม่มีตังค์ซื้อรถไงไอ้เหี้ยเลื้อนว่ะไอ้เหี้ยเลื้อนว่ะแม่ง
กระจอกแก่กระ จอก
กระจอกไอ้เหี้ยดีบียังไม่โดนเลยอู้กาก ขโมยไม่ได้หรอกควาย ควายเกินมึงอ่ะขโมยไม่ได้หรอก ไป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 ไกลเลยไป
มึงเอาไปไกลส้นตีนไปเหี้ยแก่กระจอกไอ้ควายโง่ปัญญาอ่อนเดนมนุษย์ไอ้กระจอกไอ้กระจอกไอ้กระจอก
ก็ไปไกล ไปไกลเหี้ยปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยทุเรศไอ้เหี้ยเลื้อนไอ้สัส
ควายโง่ปัญญาอ่อนไอ้ควายควาย ควายกระจอกไอ้ควายกระจอกมึงออก safe zone ต่อยกูเปล่า
ไม่ว่างอะครับ
มึงออก safe zone ต่อยกูเปล่ามึงออก safe zone ต่อยกูเปล่า มึงออก safe zone ต่อยกับกูเปล่า
ได้ปะล่ะเอาปะล่ะเอามาล่ะ ได้ปะล่ะเอาปะล่ะ ไปเดี๋ยว ฮัลโหลว่าไง
ฮัลโหลอยู่ไหนเนี่ย
เออแล้วเธออยู่ไหนอะ
รอพอ
เดี๋ยว
เย็นนี้ไปประมูลรถไหม
เดี๋ยวเธอรออยู่นั่นก่อนนะเดี๋ยวเราขอจัดการเรื่องนะเดี๋ยวเราขอจัดการเรื่องก่อน
มึงลง
โอเค
หนีหนีไอ้กระจอกหนี พอไรเฮียสู้ไม่ได้ก็ F สู้ไม่ได้ก็ FK หนีไอ้เฮียเพิ่มเลือดกระจอก ไปอะไร
เฮ้ยมึงอย่าหนีดิเฮ้ย เฮ้ยอย่าหนีดิ
หนีเฮียอะไรเฮียกูต่อยแม่งตั้งนานไอ้เฮียเสือกพันยาอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ย มานี่ มานี่ดิ มาดิมึงก็มาดิ
ฮัลโหล
ฮัลโหลว่าไงอยู่ไหนแล้วอ่ะ
20,000เนาะ
ชุบไปแล้วว่ะ อยู่เลเวลนะ
โอเคแป๊บนึงเดี๋ยวพี่หยิบปูน
มาเหรอ ไม่ทำไรล่ะ
เธอว่างหรือยังอ่ะ
ว่างแล้ว
ขึ้นมาได้ไหมอ่ะหรือว่าเธอจะขับคันนั้นอ่ะ
ขึ้นก็ได้ขึ้น ไปไหน
ขับรถเล่นเนี่ย เราขอถามเรื่อง OC เธอหน่อยได้ไหมอ่ะ
ว่าไงนะ
ถามเกี่ยวกับ OC เธออะ เราถามหน่อยได้ไหมอ่ะ อะไรก่อน
จะถามว่าไงนะไม่ได้ยินเอาใหม่
เราถามเกี่ยวกับ OC เธอหน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้ได้
เออ
ยังไงเธอก็เป็นพี่เราอยู่แล้ว
ใช่เหรอ ว่าแต่
ใช่ใช่
ชื่อจริงๆอ่ะเธอชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อไม่บอก
โอเคไม่บอกชื่อก็ได้แล้วอายุอ่ะ
อายุ15
อ้าวก็เท่าเราเลยนี่
อ้าวเหรอ
ใช่เท่าเราเลย
ไปไหน
เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะไปทะเลแต่เหมือนว่าจะมาผิดทาง
มีความคิดว่าจะไปซื้อบ้านไหม
มีบ้านให้ซื้อด้วยเหรอ
มีแต่มาหลังละประมาณ200,000ขึ้น
หลังละประมาณ200,000ซื้อกับแอดมินน่ะเหรอ
ไม่แล้วก็ไปซื้อเลย
ยังไงอ่ะแบบเดินไปบ้านหลังนั้นแล้วก็แบบกดซื้ออย่างเงี้ยเหรอ
ประมาณนั่นแหละ ช่วงนี้ไม่ค่อยหนุกเลยอ่ะ
ว่าแต่ไอช่วงที่ผ่านๆมานี่เธอไปไหนเหรอเราไม่ค่อยเห็นเธอเลย
เราเล่นแต่ตอนเช้าๆอ่ะ
อ๋อส่วนเราก็เล่นตอนเย็น
ไปไหนเนี่ย
ๆเรากำลังจะไปทะเลอ่ะ
ไปทำอะไร
ก็ขับรถเล่นไงปกติเขาก็ไปทะเลกันไม่ใช่เหรอ
ไปเก็บหอยดีกว่าได้เงินด้วย
เก็บหอยตรงไหนอ่ะที่ทะเลอะเหรอ
ไปแล้ว ไม่เก็บหอยมาได้เงินน้อยไม่เอาไม่เอา
เองเอาเบอร์เองมาดีกว่า
แล้วปกติเธอทำงานอะไรอ่ะ
เก็บหอยส่งแร่แล้วก็ ขุดสมบัติ ส่ง
แล้วงานเก็บของเนี่ยได้เงินเยอะปะ
ไม่ได้เยอะหรอกถ้าคนไม่เล่นเยอะ ส่วนมากก็เล่นกันตอนที่พวกเขามี story กันอะพวกแก๊งอะไรต่าง
อ๋องั้นเหรอ แต่ว่าแต่ไอจุดซื้อบ้านมันอยู่ตรงไหนเหรอ
มันอยู่นู่นอันนี้มันเป็นเมืองอะไรทะเลทรายอะไรอะ ทางไปอะ
เมืองทะเลทรายเลยเหรอ เมืองทะเลทรายเลยเหรอ
อยู่แถวๆที่เลี้ยงวัว อันนี้เก็บเงินได้20,000จริงๆเหรอ
ใช่เราเพิ่งเก็บได้20,000แล้วเธออะ ทำอะไรวะน่ะ
ตกปลากันสักหน่อยปะ
อ้าวซื้อเบ็ดมาแล้วเหรอ
เอาซื้อเบ็ดที่นี่ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้มันต้องไปซื้อที่ร้านค้า
โอ้ โอ้ย ใน Discord อะเหรอ
ใช่แล้ว
เธอซื้อเสร็จยังอ่ะ
เสร็จแล้ว อ้าวแล้วไม่ไปทำงานผิดกฎหมายเหรอ
อ๋อมีตำรวจแล้วเหรอแต่เธอเป็นหมอนะเธอทำงานผิดกฎหมายได้อะ
ทำไม่ได้ เดี๋ยวไปดูก็ได้
กระโดดลงงั้นเลยเหรอเธอ
มันเท่
มันเท่ด้วยเออ ตามสบาย มันจะตลกหน่อยตรงนี้มันไม่ยืนซ้อนกัน แล้วเธอเรามีของจะให้อ่ะ
คือ คืออะไร
ไม่รู้เขาบอกว่ามันเปิดเพลงได้อ่ะเธอลองทับบูมบ็อกดูดิ
ไม่เห็นอะไรเลย
นั่นน่ะ พิมพ์แบบที่เราพิมพ์ให้ดูอ่ะ ได้ปะ
ไม่รู้ใช้ไม่เป็นอ่ะ นั่นแหละคือประเด็นใช้
ไหนไหนไหนเธอลองเอามาหน่อยดิเราก็ยังไม่ได้ลองใช้เลย <laughs> เราก็เอามาให้เธอก่อนแล้วนะ
กระเป๋าเต็มแล้ว
กระเป๋าเราเต็มเหรอ อ่ะกระเป๋าว่างแล้ว
โอเค
เอ้ย นี่ไงวางได้แล้ว
เราจะรีรถอะเราจะไม่มีทางกลับ
ไม่ทันละแอดมินบอกช้าไป โอ้แอดมินก็บอกช้าเกิน เดี๋ยวเรา
เปิดเพลงเราจะเต้นเปิดเพลง
เธออยากได้เพลงอะไรอ่ะ
เอาเพลงอะไรก็ได้แล้วแต่ ซื้อกี่บาทอะ
100 point อ่ะ
A few moments later.